สวัสดีครับโจฮักนะสารคามมาพบกับโจวันนี้เราก็จะมาพูดถึงและก็ เรียนรู้สมุนไพรไปด้วยกันนะท่านผู้ชม คือหลายๆคนนี้อาจจะเจอปัญหานะครับ เพราะว่า อาจจะเป็นตั้งแต่ภูมิแพ้นะครับ และก็ไซนัส ท่านผู้ชมเชื่อไหมว่านะครับ โรคที่หลายๆคนอาจจะแบบว่าบางทีก็เป็นหวัดน้ำมูกไหลนะครับ เป็นหวัดคัดน้ำมูกไหลแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะมีเสมหะ คำว่าเสมหะท่านผู้ชมเราจะใช้สมุนไพรในการที่จะมาขับเสมหะก็คือมี2ชนิด ที่วันนี้ที่เราจะมานำเสนอกันนะครับ ปัญหาของเสมหะนี่เป็นอะไรที่กวนตัวกวนใจนะครับ ในการที่ หลายๆอย่างนะครับ มาลงที่บริเวณลำคอแล้วก็เข้าไม่ได้กลืนไม่ออกว่างั้นเป็นปัญหาที่เรื้อรังและก็สำคัญมากในการที่เป็นเสมหะบางทีก็อาจจะเกิดจากนะครับโรคไซนัสโรคภูมิแพ้ จามแล้วก็จะมีน้ำมูกไหลแล้วก็ไหลลงคอ ทำให้เยื่อบุจมูกอักเสบนะครับแล้วก็มีเสมหะขึ้นมาได้อันนี้ก็คืออีกส่วนหนึ่งนะครับ เราจะใช้สมุนไพรทางเลือกก็คือ หนุมานประสานกายและสมุนไพร ตำแยแมวติดตามไปชมเลยครับ วิธีการกินการใช้เราจะใช้สมุนไพรเพียง2ชนิดนี้เท่านั้นนะท่านผู้ชมเราก็จะมาพูดกันเลยว่าหนุมานประสานกายและตำแยแมว เราจะใช้สมุนไพรหนุมานประสานกายใบสดๆ9ใบนะท่านผู้ชมในการที่จะมาต้มรวมกันกับสมุนไพร ตำแยแมวแต่ตำแยแมวนี้เราจะเอานะครับในของส่วนที่แห้งไม่ว่าจะเป็นรากลำต้นใบกิ่งดอกผลของเขานะครับก็คือทั้ง5ถอนมาทั้ง5นะครับตากแดดให้แห้งก่อนเราจะใช้ประมาณ 2-3 ต้นหรือประมาณ1กำมือนะครับ1กำมือหลังจากนั้นเราจะใช้สมุนไพรนะครับ2ชนิดนี้ต้มรวมกัน เราจะใช้นะครับก็คือน้ำต้มเราจะใช้ประมาณ1ลิตรถึง1ลิตรครึ่งนะครับเวลาในการต้มน้ำเดือดก็คือ 10-15 นาทีน้ำเดือดหลังจากนั้นเราจะกินอย่างไรนะท่านผู้ชมเพื่อในการขับเสมหะ เรื่องของเสมหะกวนตัวกวนใจมาจากโรคภูมิแพ้เป็นหวัดคัดจมูกน้ำมูกไหล และก็ที่สำคัญนะท่านผู้ชมน้ำข้นเหนียวเหนียวบางทีก็น้ำใสๆเหนียวเหนียวออกมาซึ่งเสมหะก็จะมีตั้งแต่ใสเหนียวนะครับเราจะกินครั้งละประมาณ1แก้วนะครับก็คือหลังอาหารตอนเช้าตอนเที่ยงและก็ตอนเย็นครั้งละประมาณ1แก้ว แม้แต่ตอนก่อนนอน ขับเสมหะด้วยการใช้สมุนไพร หนุมานประสานกายและตำแยแมวชะงัดนักแลเลยแหละครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งที่ YouTube ช่องโจฮักนะสารคาม ในการใช้สมุนไพร หนุมานประสานกายและสมุนไพรตำแยแมว ซึ่งหลายๆคนมีเสมหะแบบเหนียวข้น และบางคนก็ถึงขนาดนะครับทำให้เสียบุคลิกเลย คือมีน้ำมูกไหลแล้วก็มีเสมหะใสๆออกมานะครับ เวลาเดินไปไหนหรือเข้าสังคมนะครับ ก็จะทำให้เสียบุคลิก และเป็นปัญหากวนตัวกวนใจ เราใช้สมุนไพรทางเลือกหนุมานประสานกาย ในการขับเสมหะและตำแยแมวชะงัดนักแหล่ด้วยการต้ม
เอานี่บ่าวอีสานไปกินลองเบิ้ง
โอ้ย เห็นว่าของคนดีนี่มันขีดที่ให้น้อยเนาะ เห็นเบิ่งให้ซิมก่อน เอ้ย เขาท้าตัวละพี่ เว้ย ให้เอาต่อได้เปียง
สมุนไพรตาคุณวาทิน มีจัดจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วไป หรือติดต่อสอบถามที่เบอร์โทรศัพท์ 0652649293 เด้อครับเด้อ